การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานผู้อำนวยการสถานศึกษาสำหรับศูนย์การศึกษาพิเศษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ได้จัดการศึกษาแบบการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม หรือเตรียมความพร้อมสำหรับคนพิการ การจัดการเรียนการสอน การจัดสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก การให้บริการ และการให้ความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา โดยมีนางพัชรีวรรณ พรหมกุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม มีผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้อำนวยการพัชรีวรรณให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จึงได้จัดทำโครงการ กิจกรรม เพื่อพัฒนาด้วยรูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อการเรียนการสอน หรือนวัตกรรม ตาม ไอ อี พี และ ไอ เอฟ เอส พี นิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผล โดยการมีส่วนร่วมแบบกัลยาณมิตร ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ส่งผลให้นักเรียนมีผลการพัฒนาด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และด้านการจัดการศึกษาตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลเพิ่มขึ้น ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้ใช้กระบวนการการมีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วน เปิดโอกาสให้คณะทำงานร่วมกันวางแผนและดำเนินงาน ประชุม วางแผน พัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และควบคุม ทั้งในกลุ่มย่อย กลุ่มใหญ่ รายบุคคล แบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการแบบกัลยาณมิตร ส่งผลให้ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้ หก ทักษะการเรียนรู้หลัก ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้ดำเนินงานยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการพัฒนาหลักสูตรสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษระยะแรกเริ่ม หลักสูตรปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการจำเป็น จัดทำโครงการ กิจกรรม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการประเมินผลด้วยเครื่องมือและรูปแบบที่หลากหลาย นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ให้ข้อมูลป้อนกลับแก่ครู ผู้เรียน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพเป็นไปตามเป้าหมาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงบประมาณและระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้ใช้หลักการบริหารงาน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน แบบมีส่วนร่วม โดยใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ เป็นไปตามระเบียบ จัดทำรายงานทางการเงิน มีการตรวจสอบภายในสถานศึกษาและรายงานให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ได้รับสนับสนุนจากหลายหน่วยงาน เช่น โรงพยาบาลนครพนม หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง องค์การบริหารส่วนตำบล ด่านศุลกากรนครพนม ห้างร้านเอกชน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้สนับสนุนให้บุคลากรมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ โดยส่งเสริมให้มีการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท และในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู ส่งเสริมเตรียมความพร้อมในการขอมีวิทยาฐานะ และขอเลื่อนวิทยาฐานะ ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ คิดเป็นร้อยละร้อย ตามแผนพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ไอ ดี Plan ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้ดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล ให้บุคลากรได้มีส่วนร่วมในการพัฒนา ร่วมกำหนดนโยบาย ทำให้เกิดความโปร่งใสในการบริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้ประพฤติปฏิบัติตน เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครูและบุคลากร เกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามระเบียบ วินัย จรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม ไม่มีผู้ถูกร้องเรียน ผู้อำนวยการพัชรีวรรณยังได้ดำเนินการยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้บุคลากร เช่น มอบเกียรติบัตรแก่บุคลากรที่ไม่มีวันลา การแสดงความยินดีเนื่องในวันคล้ายวันเกิด วันสำเร็จการศึกษา เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครอง ชุมชน ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้ประชุมวางแผน โครงการ กิจกรรม ที่ดำเนินงานร่วมกับผู้ปกครอง คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มอบหมายให้ผู้รับผิดชอบจัดทำโครงการ ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ การลงพื้นที่ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ในการสำรวจนักเรียนรายใหม่ การออกหน่วยให้บริการชุมชน ส่งผลให้ได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากหน่วยงาน ผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษาด้วยความเต็มใจอย่างดี ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้กำหนดผู้รับผิดชอบและจัดทำแผนการรับนักเรียน มีข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน ทำงานในเชิงรุกร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชน รวมถึงขอความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการให้ข้อมูลเด็กพิการในชุมชน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน ติดตาม ประเมินผล และรายงานการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ เป็นปัจจุบันในระบบสารสนเทศเซต ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อ ได้รับบริการช่วงเชื่อมต่อของนักเรียน ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้ดำเนินการส่งต่อนักเรียนทั้งในโรงเรียนเฉพาะความพิการ โรงเรียนจัดการเรียนรวม รวมถึงมีการเตรียมความพร้อมครอบครัวนักเรียน โดยการประสานขอข้อมูลสถานศึกษาปลายทางให้แก่ผู้ปกครอง พาไปดูโรงเรียนก่อนการส่งต่อ และมีการติดตามนักเรียนหลังจากมีการส่งต่อไปยังสถานศึกษาต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้ศึกษานโยบายต่างๆของกระทรวงศึกษาธิการ นำนโยบายต่างๆสู่การปฏิบัติ หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่วิถีคุณภาพ ที่มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สอง การบริหารจัดการและจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ผู้เรียนมีผลการพัฒนาตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีคุณภาพชีวิตที่เหมาะสมผ่านเกณฑ์ ผลการพัฒนาสถานศึกษาที่โดดเด่น ในระยะเวลา หก เดือน ผู้อำนวยการพัชรีวรรณได้พัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จึงขอนำเสนอภาพผลการพัฒนาสถานศึกษาที่โดดเด่นดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาด้านอาคารสถานที่และการปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม สอง การปรับปรุงและพัฒนาสภาพห้องเรียนให้เหมาะสมและเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน สาม การจัดทำโครงการเพื่อการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนและพัฒนาบุคลากร สี่ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในหน่วยบริการของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครพนม และ ห้า การทำงานร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย